เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันครับ วันนี้พอดีมีพี่สาวนะครับ มาเที่ยวบ้าน
อ๋อ
อันนี้ผักบุ้งเก็บมาสดๆเลยครับ เก็บมาเมื่อเช้า
อืม โอ้ อ่อน สุกจริงๆ
อันนี้แกงอะไรครับ
แกงป่าไก่บ้าน
โอ้ ใช้เตาถ่านเลยครับ
เพราะว่าเตาแก๊สแก๊สหมด
<laughs>
ทานแน่นอนเคี่ยวนาน
ยิ่งเคี่ยวมันยิ่งแบบ
เออ
ยุ่ยครับ
แกะลงกระทะเลยเหรอ ผักนอกเสร็จ
บุกครัว จุ๊บแจงครับ
อันนี้เนี่ยเราจิ้มเราจิ้มกุ้ง
ชื่อครัวอะไรนะ จุ๊บแจงกระทะไหม
ใช่
วันนี้มีเมนูอะไรนำเสนอครับ
กุ้งลวกค่ะ กับลูกชิ้นทอด
เดี๋ยวคอยรับชมติดตามดูนะครับ
ทำไมในตลาดมีของยังลองกินเหมาะไปจะได้นะไม่ ทำไป
อ๋อ หน้าบ้าน
งามเด่นไงมันไม่เหนียวลงอย่างเงี้ย
บรรยากาศดีมากครับ มีปลาด้วย
งามเด่นเหลืองอลามก็ได้
ต้นไม้เขียวๆนะครับ
โอ้ ได้ลูก ได้เลย
เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ
ได้โอ้
เครื่องแกงนี้ป้าตำเองครับ หอมมาก
เอาพริกใส่ปะ
อ้าวโอ้ยเดี๋ยวก็หนึ่งเปื่อยมันนั่นแล้วมันนุ่ม
เอาแค่มือเลย
ป้าบอกเคี่ยวให้ถ่านหมดเตาครับ ถึงจะอร่อย เนื้อจะนุ่มแบบ
เคี่ยวนานๆ
ต้องใช้เวลา
โอ้ ตอนนี้ผ่านไปถ่านจะหมดเตาแล้วครับ
เออใช้ได้แล้ว นี่ดูดูผลงาน
เอายัง
อืม
ใครสนใจมาเลย
โอ้
ถ้าถ้ากลิ่นทะลุออกไปเนี่ย
เนาะ
หอมมากครับ
โอ้ย
เลย
ตา
โอ๊ย
น่ากลัว
เฮ้ยน้ำแอมร่วมจากไหน มันรั่วตลอดเหรอ
หยด
อืมมันอย่างนี้เลย
หยด
พอแล้วนะ ได้เลย
โอ้ยถ่ายไป
นี่ครับกับแก้มเราเฮ้ยกับข้าวครับกับข้าวไก่ที่เรา
มิติใหม่การสั่งแก๊ป เค้ก birthday
แกงครับแล้วเคี่ยวครับ
ต้องมีเค้กดิ
หรอ
พี่ณรินทร์
มาที่ โอ้โห
อุ้ยภาพสวยว่ะ
สวยงาม
อ่ะถือไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เป่า
โอเคแล้วก็
นี่อายุเท่าไหร่ห้าเท่าไหร่ สี่สามนะคะ
กุ้ง จิ้มซีฟู้ด ผันหมดเนี่ย
อันแม่ครัว
อันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่ปลาท่องโกนะ
เดี๋ยวเมนูไปเรื่อยๆ
น้ำเต้าหู้สุกยัง
ของเพิ่มอีกแล้วครับอันนี้เลยลูกชิ้นทอด
ใช่ค่ะ ใครทำก็อร่อย
น้ำยากะทินะครับ
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่เอายังไม่เอาออกไป
ป้าทำเองครับ อร่อยมากครับเข้มข้นครับ
ถ้วยมาใส่แบ่งไป
วันนี้เมนูแบบกินกันบ้านๆครับ
คืออะไร ข้างในเปิดเนี่ย
ครบแล้วครับกับข้าว
ครบแล้วค่ะ
นี่เจ้าของวันเกิดครับ
เฮ้ยลำโพงเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ลำโพงอยู่ในบ้าน ของเก้าอี้ดิ
อืมมีเมนูเพิ่มอีกแล้วครับ
ใช่แล้ว
อันนี้ทำอะไรครับ
ตำไทยค่ะ
โอ้ยคนตำ
ต้องตำถั่วให้แหลกก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้าเครื่อง
อืม
ถั่วนี่คั่วเองนะ
คั่วมื้อเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใหม่ๆเลยหอมมากหอมมากเลย
หอมแดงหรือหอมอะไร
หอมถั่วเนี่ยครับ
ไม่ต้องละเอียดมากเพราะว่าเราเป็นคนหยาบ
เฮ้ย
ๆเออใส่น้ำปลาก่อน ผงนัวนิดนึงนะคะ เพิ่มความ
เพิ่มความแซ่บใช่ไหม
ใช่
อื้อหือ ดูไว้นั่นกลืนน้ำลายไปครับ
ทำไมอ่ะ
แบบ มันกลิ่นมันหอมมาเหมือนแซ่บอะ
มะนาวได้เรื่อง ไม่น่าเปรี้ยวอีกซี่
มะละกอแช่เย็นไหมนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะกรอบ
สุดยอด
หวานไหมเนี่ยคิดว่า
ต้องลองชิมดูครับ
เห็นนิดหน่อยดีกว่า
กลิ่นหอมมากครับ
ซิมค่ะ อืม
เป็นไงครับ
ขอเปรี้ยวหน่อย เหมือนมะนาวมันไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ ใส่เปลือกไปด้วย
เพิ่มความหอม
พอแล้วล่ะคิดว่า
จัดเสิร์ฟใส่จานครับ
หอมถั่ว
ดูไปคือน้ำลายไปครับ
อืม เสร็จแล้วค่ะ ตำไทย
ไปครับ รับประทานกันต่อ
พูดถึงพูดถึงไม่แพงนะบางทีมันขายเป็นกล่องบางทีมันขายเป็นกล่องเลยแพง
สองร้อยยี่สิบ อืม
ว่าไม่หน้ากลับเป็นหนูเล็กกว่า
สั่งเค้กมาแล้วเดี๋ยวเยเวียกินเค้ก ป๊อปคอร์นครับป๊อป
เออเขาเรียกว่าไง
ป๊อปคอร์นเมเจอร์ครับ
ถังมันคือไงเด้
ก็อย่าเรียกว่าถังดีกว่าเรียกว่ากระแป๋งดีกว่า
ต้องเปลี่ยนจากถังเป็นกระแป๋งนะครับ
อร่อย หนูก็จกกินกับพี่ชาติมาอยู่ อันนี้ชีสนี่ชีส
นะ
โอ้เธอเลือกถูกใจพอดีเลยเนาะ อืม ถังชีสเนาะ อืม
เป็นไงแม่รสชาติ
รสชาติคือของชอบนะไม่ใช่อะไรหรอก
อืมนั่นน่ะ
ชอบอร่อย
เดี๋ยวความดันจะขึ้นไง
นะมันเพลินดีเนาะ
ชอบเราชอบอยู่แล้ว
ความดันจะขึ้น
ไง
เนี่ยจะอ้วนประเภทนี้
ไม่เป็นไรนานๆกิน
กินของแบบ วางๆโอ้โหไม่แน่นานเด็ก
มันไม่ใช่ดิ
เอาไง
อืม
เมื่อกี้ก็ทุเรียนไปเท่าไหร่
ปูนึง
เป็นไงแม่เป็นไงเพื่อน
อือหือไม่อยากจะบอกเลย
ละมุนลิ้น หวาน เออรส คาราเมล
คาราเมล
นี่เออเนี่ย เราชอบรสนี้
อืมคาราเมลอร่อย
อันนี้อันนี้เค็มนี่เค็ม แบบชีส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 
อืมอันนี้รุ่น
อันนี้ป้ากินอะไรครับ
ผักบุ้งค่ะ
โอ้โห ต้องมาลองชิมแล้วนี่คือผักบุ้งนี่มื้อ
ผักบุ้งนาผักบุ้งนา
ตอนเช้านี่ แม่แม่เก็บมาเองนะครับ
เนี่ยเอออร่อยเนี่ย
อ่อนๆเลยนะครับ
เขาเรียกว่า
นี่แหละ
ใช่
เต่ากินผักบุ้งอะ
ต่อไปก็เป็นเค้กนะครับ
อื้อหืออร่อยเลยนุ่มนุ่ม
มีทั้งเค้กป๊อปคอร์นก็มีแล้ว
ก็วันนี้ก็
เป็นกระถางเลย จบคลิปแล้ว
เดี๋ยว ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ